ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะเด้อ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ โตไดโนบานมาแม่นบ่สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องคุณพ่อวิไล ให้โชคฉบาพารวยภูผาชาแนลทีมงานเฮานำเนาะ อ่า มาแล้วเจ๊สมศรี บ่รอสาค่ะ ได้มาปล่อยค่ะ เอฟ ซี นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ถูก เอฟ ซี ได้ฉบาดีใจนำนะคะ ดีใจนำนะคะงวดที่แล้วเจ๊สมศรีฟันบน โอ้เจ๊สมศรีตั้งแต่ลงมาสามงวดซ้อนแล้ว มาลงให้ทางช่องเฮานะคะ เอฟ ซี อ่าเป็นสามงวดติดนะคะ ที่ลงให้เข้าสู่งวดตั้งแต่งวดออกอ่าหกสามสามหกเนาะกอดข้อกันมาแล้วก็มางวดอ่าออกเก้าห้ากะมานะคะ แล้วก็มางวดที่ผ่านมาอีก ออกศูนย์สามออกหกศูนย์สามหกไปลักร้อยสามกะคันวิ่งนี่หมานค่ะ เอฟ ซี แล้วก็เพราะว่าเพิ่นให้มาเฉพาะเลขวิ่ง คือให้ เอฟ ซี หาเลขมาใส่ของเพิ่นได้เลย หรือว่าสายวิ่งวิ่งไปเลยค่ะนะคะ วิ่งไปเลยนะคะ แล้วก็ ลงให้ตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะหลังรัฐบาลให้ประกาศผลได้สองมือนะคะนอกงวดที่ผ่านมาหนึ่งมีนาแตกนะคะ เลขบนมาหกกับสามเลยนะคะ ทั้งสองตัว รอบนี้ได้มาแล้วค่ะ นะคะ บอกเลยการันตีนะคะ เลขวิ่งที่ชบาได้มาแต่ละสำนักบอกเลยนะคะ เอฟ ซี ก็เห็นอยู่แล้วเนาะ ว่ามันเข้าดีเดินดีนะคะ ว่าเขาดีเดินดีซ้ำใด แนวทางนะคะ เพราะว่าเฮาก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะ เห็นกันทุกคลิป เห็นกันทุกงวดอยู่แล้ว เพราะว่าแนวทางก็ลงให้อ่าในคลิป แล้วก็มีใบสคริปต์ให้เบิ่งพร้อมนะคะ มีใบสคริปต์ให้เบิ่งพร้อมตลอดเลยนะคะ อ่าย้อนเบิ่งคลิปอ่าย้อนเบิ่งคลิปก็ได้นะคะ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อว่า อืมลงอีหลีเนาะอ่าย้อนเบิ่งคลิปก็ได้นะคะ อ่าแนวทาง โอ้แต่ว่าผู้ใดก็ลงล่อเลขประมูลหลายเด้อค่ะเด้อเลขประมูลอ่ะศูนย์ตัวเดียวนะเดี๋ยวฉบาตามมาให้เด้อค่ะ เอานะคะ ฉบาเบิ่งแนวทางเพิ่นมาน่ะห่วยเกือบสิบงวดพู้นแล้วนะคะ ของเจสมศรีมาบนอย่างเดียวแล้วก็มาลงให้ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ สามงวดแล้วตั้งแต่มาลงให้ เอฟ ซี น่ะนะคะ ยังบ่ทันละพลาดยังเข้าดีเดินดี เพราะว่าก่อนหน้านั้นฉบาก็เบิ่งของเพิ่นมาบ่แม่นน้อยงวดนะคะ จนจนมั่นใจนะคะ จนเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี นะคะบ่แม่นว่าฉบาสิเอามาลงมั่วๆเด้แนวทาง เพราะว่าหยังจะเอามาลงมั่วบ่ได้เพราะว่า เอฟ ซี อ่าอ่าลงทุนเนาะฉบาบ่อยากให้พลาด นะคะว่าง่ายบ่อยากให้ทุกคนน่ะเสียเงินน่ะล่ะอยากให้ทุกคนได้เงิน นะคะ ก็เลยต้องคัดกรองแน่บางคนสิว่าโอ้ยแอดคือเบิ่งโดนแท้บางสำนักฉบาเบิ่งอยู่ห้างวดหกงวด บางสำนักเบิ่งเป็นสิบงวด นะคะ มั่นใจว่าแนวทางเออ เข้าแล้วล่ะถูกแล้วล่ะ เขาดีเป็นตาเอาไปนำเสนอฉบับจะเอามานำเสนอนะคะจะบ่ได้เอามามั่วๆเด้ค่ะหลายนะคะเซียนส่งเลขมาให้ฉบาน่ะนะคะหลาย มันมีทั้งผู้ที่แม่นแล้วก็ผู้ที่อ่าบ่แม่นเนาะ ผู้ที่พลาด พลาดแทบ แห่งว่าสามงวดพลาดสามงวดถืองวดหนึ่งจังซี่ก็มีนะคะแต่ว่าฉบาบ่จะแบบนั้นจะบ่เอามาลง จะเอาเฉพาะอ่าเซียนที่เพิ่นเดินยาวเดินดีอีหลี มาลงแบบว่าติดต่อกันอย่างน้อยก็สิบงวด อ่าหรือว่าห้าหกงวดจั่งหลุดเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะแบบนั้นฉบาจะคัดเอามาลง นะคะคือคัดเอาแต่สำนักที่ว่า เก่งๆนะคะที่เพิ่นแม่นยำนะคะ อ่าพูดคุยกันก่อนเด้อค่ะเด้อ แปดนาทีสิบนาทีคือเก่าล่ะค่ะตาม ทาง YouTube เพิ่นกำหนดอย่าลืมไปกดติดตามเพจให้ฉบาเด้อนะคะ ไปกดติดตามเพจให้ด้วยเดี๋ยวปักหมุดให้อยู่ใต้คอมเมนต์ ติดตามเพจให้ด้วยนะคะเพจนี้จะเป็นเพจชบานะคะชบาพารวยแฟนเพจนะคะขอไปติดตามกันนะคะเดี๋ยวชบาจะลงเป็นคลิปเรียวเป็นส่วนมากเนาะเอาสั้นๆสรุปใจความง่ายๆขอไปติดตามกันได้เด้อค่ะเด้อนะคะเนี่ย นะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ชบานำนะคะเพราะว่ามีมิจฉาชีพหลายปลอมเพจก็หลายนะคะส่วนมากปลอมเพจอะไรชบาพารวยนะคะชบายังบ่เคยเฮ็ดเพจแต่ว่าเพจชบานะโอ้ยห้าหกเพจค่ะเอาไปพากันเอาดึงคลิปฉบาไปลง นะคะ ถ้าบ่แม่นเพจนี้ก็คือเป็นเพจปลอมไปเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี อ่าเจ๊สมศรีนะคะบนอย่างเดียวเนี่ยฉบาก็สิมักคัด อ่าผู้ที่เพิ่นให้บนล่างก็เอาคือเก่าขอแต่ว่าเพิ่นเขาดีเดินดี นะคะแล้วก็ถ้าผู้ใดมีแบบสูตรบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่แฮงมักค่ะ เพราะว่าได้เอาเวลาฉบาเอาไปสรุปให้คุณพ่อคุณแม่ พี พี เอฟ ซี นะ เอาไปวิ่งเนาะบนเป็นบนวิ่งบนเป็นบนวิ่งล่างเป็นล่างนะ นะคะเพิ่นถือกันนะคะรอบนี้ก็เห็นถือหลายคนอยู่เด้เหล็กวิ่งน่ะคอมเมนต์มาหาฉบาแล้วก็โทรมาหาฉบาหลายคนอยู่นะคะ อ่าโทรมาหาฉบาหลายคนอยู่นะคะ อ่าบนอย่างเดียว นะคะก็มีน้ำใจจากพี่อ้อยอยู่ค่ะเพิ่นให้มาค่าสมุดปากกาห้าร้อยบาทแต่ว่าฉบากะจะเอาไปซื้ออันอันนั้นค่ะถวายปู่หาเก้าซี่ดอกค่ะอ่าขอบขอบคุณน้ำใจจากพี่อ้อยเด้อค่ะเด้อพอดีฉบาว่าสิสั่งโต๊ะอัน อันนี้ไปให้แบบของฉบานี่ค่ะสั่งไปให้ปู่หาเก้าซี่เวลาฉบาไปถ่ายทำคลิปนะคะปู่จะได้บ่ก้มเขียนนะคะ เอฟ ซี มันสิได้นั่งแบบว่าสะดวกแน่จักหน่อยนะคะก็พ่อบ่ได้ก้มแห้งนะคะเพราะว่าคันก้มต่ำหลายปู่ก็เขียนบ่ถนัดจังซี่แหมค่ะ อ่าฉบาก็เลยอ่าเงินที่พี่อ้อยเพิ่นอ่าให้ค่าสมุดปากกาเนาะเพิ่นวิ่งถือหกนะคะอ่าเพิ่นให้ค่าสมุดปากกามาฉบาก็จะไป อ่าเดี๋ยวไปซื้อโต๊ะไปถวายปู่นะคะเอาไปเฮ็ดบุญต่อเด้อค่ะพี่อ้อยนะคะขอบคุณน้ำใจจากพี่อ้อยหลายๆนะคะ เดี๋ยวฉบาจะเอาไปซื้อโต๊ะถวายปู่ต่อพร้อมค่ะ ให้เพิ่นหมานอีกนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ อ่ะใส่ละบันฉบาเขียนไว้แล้วได้บัตรของเจ๊สมศรีนะคะ สามมาอีกแล้วค่ะ สามมาอีกแล้วค่ะนะคะ สามหกตัวเก่าเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี นะคะ ได้ตัวเก่าค่ะ อันนี้ลงตั้งแต่วันที่สิบแปดเนาะมื้อนี้วันที่สองนะคะอาเขียนไว้ก่อนลง วันอ่าวันที่สองนะคะ ไอ ลงไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เอฟ ซี สิว่าเออ เลขออกแล้วคือแม่นแท้หลังเลขออกแล้วเห็นตลอดเพิ่นสิมักคอมเมนต์กันจั่งซี้ผู้ที่บ่ได้มาติดตามหั้นล่ะนะคะเพิ่นสิมักมาคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าเราก็มีคลิปมีอิหยังให้เพิ่นเบิ่งแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สนใจดอกอ่าคนแบบนั้นน่ะเพิ่นหวังแค่ว่าเขามาเม้นอันนี้เราซื่อๆนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามฉบาตลอดเพิ่นจะบ่เม้นแบบนั้น เพิ่นสิมีแต่ผู้เม้นดีๆเม้นม่วนๆให้กำลังแรงใจนะคะกดไลค์กดแชร์ให้นะคะอันนั้นโอ้ยขอบบุญขอบคุณอีหลี เอฟ ซี ตัวยงเนาะติดตามฉบาตั้งแต่ฉบาเฮ็ดคลิปมาอ่าสองปีกว่าๆแล้วนะคะปีนี้จะเป็นปีที่สามแล้วนะคะปีหกเจ็ดจะเป็นปีที่สามนะคะอ่าเดือนเดือนตุลาค่ะเดือนตุลานะคะเดือนตุลาวันที่สิบเก้านะคะจะครบรอบเต็มสามปีที่ฉบามาเฮ็ด YouTube นะคะครับอ่ากราบขอบคุญขอบคุณนะคะอ่าผู้ติดตามยอดไลค์ยอดแชร์นะคะถ้าบ่มีพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็บ่มีอ่าช่องฉบาพารวยเนาะถ้าบ่มีกำลังแรงใจจากทุกคนนะคะอาจจะเข้าปีที่สามแล้ว ดีใจนะคะจากอ่า สิเว้าไปเนาะถ้าเว้าเรื่องฉบาก่อนสิมาเฮ็ด YouTube ก็เฮ็ดมาทุกอย่างค่ะเฮ็ดงาน อ่า บ่ว่าจะกรีดยางงานโรงงานงานก่อสร้างนะคะเฮ็ดมาทุกอย่างทุกรูปแบบค้าขายนะคะไปเฮ็ดงานเมืองนอกก็ไปมาแล้วนะคะแต่ว่าฉบาไปเฮ็ดงานรอบสุดท้ายคือไปประเทศไต้หวันนะคะกลับมาอยากอยู่นำลูกนี่ล่ะนะคะกลับมาช่วงแรกๆฉบาก็มาค้าขายอยู่เดะนะคะบัดนี้ นึกจั่งใดบุค่ะนะคะ อ่านอนเบิ่ง YouTube นี่ล่ะนะคะก็เลยว่าโอ้ยลองไปหัดเฮ็ด YouTube เบิ่งฉบาก็ไปเลยเดะค่ะ นะคะ อ่าเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเลยนะคะนอนเบิ่ง YouTube นี่ล่ะค่ะ เอออยากเป็นยูทูบเบอร์คือเพิ่นเด้ว่าซั่นฉบาว่าก็ไปเลยค่ะ ยังคิดบ่ออกดอกว่าเจ้าของตอนแรกสิเฮ็ดเกี่ยวกับหยังว่าซั่น คิดจั่งใดบุเจ้าของหั้นเป็นคนที่มักซื้อเลขนะคะมักซื้อเลขอยู่แล้วนะคะฉบาก็จุดเริ่มต้นเลยนะคะอ้าวเจ้าของมักซื้อซื้อเลขอยู่แล้วนะคะเราก็เฮ็ดเกี่ยวกับแนวทางตัวเลข เลยนะคะอ่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ฉบาไปเฮ็ดเฮ็ด YouTube เลยนะคะแล้วก็ไปเฮ็ด ก็มีแต่คนว่าฉบานี่เป็นบ้า ไปหาเฮ็ดอิหยังถ่ายคลิปผีบ้าผีบอคนในบ้านว่าให้ฉบานะคะ จนฉบาประสบความสำเร็จเนาะอ่าก็ได้มีเงินเดือนมีนี่ล่ะอ่าชีวิตก็ได้อยู่นำลูกนำเต้าแหน่นะคะ มีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอยู่นะคะ เพิ่นก็จั่งเออ จั่งว่าจั่งยินดีนำเฮาจั่งซี้นะคะเนาะ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังไปเนาะคันบ่มีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็บ่ได้เดินทางมาฮอดปานนี้นะคะ จะครบสามปีแล้วนะคะอ่ะกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กันตลอดมานะคะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะ ฝากตอนกันกับเจสมศรีได้เลขมาเป็นตัวเก่าเด้อค่ะเด้อนะคะ เพิ่นว่าอ่าได้มาเหมือนเดิมนะคะอ่ะได้คือเก่าก็เอาคือเก่านี่ล่ะค่ะ สามกับหกมันก็ต้องอยู่บนอีกคือเก่าว่าซั่นเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะมันได้แบบเก่าเพิ่นว่านะคะได้มาแบบเก่าก็ให้แบบเก่านี่ล่ะนะคะ พิจารณาดูเด้อค่ะเด้อนะคะอ่าฝากตอนกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เอานะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวฉบาจะขอลงคลิปอ่าไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสิไปติดตามแนวทางเลขประมูลเลขซองให้ เอฟ ซี ถ้าได้มาไว้ฝ้าวปล่อยนะคะ เพราะว่าทุกคนได้ไปหาอ่าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ไว้เนาะอ่านะคะ สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ